ในโจทย์ข้อนี้นะครับเป็นลักษณะที่เรียกว่าเส้นผมบังภูเขาครับ ก็คือว่าเราใส่ลบ e กำลัง x บวก e กำลัง x เข้าไปแน่นอนว่าเราใส่ตรงนี้มันก็เหมือนกับใส่ศูนย์เข้าไปนั่นแหละ แต่การที่เราเลือกตัว e กำลัง x มาใส่เข้าไปตรงนี้เนี่ยเพราะจะทำให้ก้อนนี้ครับคือหนึ่งลบ e กำลัง x เนี่ยสามารถที่จะจับหารก้อนแรกก้อนนี้ และก้อนที่ สอง ก้อนนี้ แบ่งออกเป็น สอง ก้อนแบบนี้ได้ จึงทำให้ก้อนแรกเนี่ยสามารถตัดกันแล้วเหลือ หนึ่ง ครับผลปรากฏว่าอินทิเกรตของเราก็เหลือ สอง ก้อนแบบนี้ ก้อนแรกอินทิเกรตหนึ่งไม่มีปัญหาครับ ก้อนที่ สอง ให้ u เป็น หนึ่งลบ e กำลัง x แน่นอนว่าได้ u ก็ต้อง diff ครับ พอ diff เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าโจทย์ของเรามี e กำลัง x dx ผมก็ย้ายลบมาคูณอยู่กับ du จึงทำให้ e กำลัง x dx เนี่ยกลายเป็นลบ du นะครับอันนั้นโจทย์ในข้อนี้อินทิเกรตในก้อนที่ สอง ก็เลยทำให้เหลือ หนึ่ง ส่วน u คูณกับลบ du ผมดึงลบออกมาข้างหน้าอินทิเกรตหนึ่งส่วน u du จะมีค่าเท่ากับ ln absolute u แทนค่า u กลับเป็น หนึ่งลบ e กำลัง x หลังจากนั้นก็เอาทั้ง สอง ก้อนนี้มาตอบรวมกันในบรรทัดสุดท้ายคำตอบที่ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็บวก สี่ ครับ